สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ พบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะ กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั่นเองนะคะอ้าววันนี้นะคะคุณครูขึ้นบทใหม่แล้วเรื่องมารยาทไทยอ่าคุณครู ยกมือขึ้นมา แล้วก็ทำความเคารพไหว้ นะคะอ่านะคะทำไมคะ เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนั่นเองนักเรียนคะ อ่ามารยาทไทยคืออะไรลูกมารยาทไทยนะคะ คือนะคะกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย มีระเบียบแบบแผนเหมาะสมกับกาลเทศะ ซึ่งคนไทยทุกคนต้องถือปฏิบัตินะคะเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยนะคะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนั่นเองนะคะ ก็คือการไหว้นั่นเอง นักเรียนจ๋า นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะคะ ศึกษาพร้อมคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลขอยกตัวอย่างคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูดีกว่านะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจและสนุกกับกิจกรรมนะคะ อ่านักเรียนเปิดในหนังสือหน้า หกสิบ นะคะ หกสิบ เรื่องการแสดงการเคารพนะคะ หน้า หกสิบเอ็ด ก็จะเป็นเรื่องของการเดิน หน้าหก อ่าแล้วก็เรื่องของการยืนนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปหน้า หกสิบสอง แล้วก็ หกสิบสาม หกสิบสอง จะเป็นเรื่องของการนั่งค่ะ นักเรียน นักเรียนจะนั่งอย่างไรให้เป็นมารยาทที่ดีนะคะ ต่อไปการทักทายนะคะ การพูดและการแต่งกายนั่นเองนะคะ แต่งกายอย่างไรให้ถูกกาลเทศะนะคะ พูดอย่างไรให้เหมาะสมนะคะอ่ะ ครูคิดว่าการพูดนักเรียนน่าจะทำได้นะ ต้องพูดลงท้ายด้วยอะไรคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ นั้นคุณครูขอนักเรียนพาไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องมารยาทไทยนะคะ อ่า พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นักเรียนคะ ทราบกันหรือเปล่า เด็กที่ดีมีมารยาทนั้นต้องมีลักษณะนิสัยอย่างไร บางคนอาจจะทราบแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบสำหรับคนที่ยังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนไปพร้อมๆกัน ส่วนคนที่ทราบอยู่แล้วก็มาดูกันว่า สิ่งที่ทราบถูกต้องแล้วหรือยัง เอาละค่ะนักเรียนทุกคนเรามาเริ่มกันเลย หนูเอ๋ยรู้หรือไม่ มารยาทไทยนั้นงามนัก พบใครที่รู้จัก ไหว้ทักทาย สวัสดี อ่อนโยนในท่วงท่างามกิริยายามพาที อ่อนหวานในวจีตามวิถีชีวิตไทย ใครช่วยกล่าวขอบคุณผู้เกื้อหนุนย่อมพิสมัย ทำผิดพลาดพลั้งไปกล่าวขอโทษจากใจจริง ไม่เฝ้าเอาแต่ใจ รอคอยได้ไม่วุ่นวิ่ง ผู้ใดทักท้วงติงรู้จักนิ่งยอมเปลี่ยนปรับ เลือกใช้คำลงท้ายเด็กผู้ชายใช้ว่าครับ เด็กหญิงใช้ขะรับเมื่อใครเรียก ขานครับขา ทุกคนเปรียบญาติมิตรไมตรีจิตไม่โรยรา เกรงใจปู่ย่าตา ยายลุงป้าและพี่น้อง ผ่านท่านค้อมตัวต่ำไม่ยืนค้ำทำพยอง เห็นผู้เฒ่าเข้าประคองช่วยถือของช่วยจูงเดิน มารยาทแบบไทยๆไปหนใด คนสรรเสริญ ส่งผลพาเจริญเป็นที่รักตลอดไป ตอนนี้นักเรียนทุกคนคงจะได้ทราบถึงลักษณะของเด็กที่ดีมีมารยาทกันแล้วนะคะในเมื่อทราบแล้วก็อย่าได้เพิกเฉยนำมาปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ นักเรียนคะคราวนี้เราจะมาฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะกันค่ะ
หนูเอ๋ยรู้หรือไม่ มารยาทไทยนั้นงามนัก พบใคร ที่รู้จักไหว้ทักทายสวัสดีอ่อนโยนในท่วงท่างามกิริยายามพาทีอ่อนหวานในวจี ตามวิถีชีวิตไทย ใครช่วยกล่าวขอบคุณผู้เกื้อหนุนย่อมพิสมัย ทำผิดพลาดพลั้งไป กล่าวขอโทษจากใจจริง ไม่เฝ้าเอาแต่ใจ รอคอยได้ไม่วุ่นวิ่ง ผู้ใด ทักท้วงติงรู้จักนิ่งยอมเปลี่ยนปรับ เลือกใช้คำลงท้ายเด็กผู้ชายใช้ว่าครับ เด็กหญิงใช้ขารับเมื่อใครเรียกขานครับขา ทุกคนเปรียบญาติมิตร ไมตรีจิต ไม่โรยรา เกรงใจ ปู่ย่าต่างยายลุงป้าและพี่น้องผ่านท่านค้อมตัวต่ำไม่ยืนคำทำพยองเห็นผู้เฒ่าเข้าประคองช่วยถือของช่วยจูงเดินมารยาทแบบไทยไทยไปหนใด คนสรรเสริญส่งผล พาเจริญเป็นที่รักตลอดไป
นักเรียนคะ หมดเวลาลงแล้วสำหรับคาบเรียนนี้ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เป็นเด็กดี มีมารยาท และเป็นที่รักทุกคน สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากการศึกษาคลิปวิดีโอมารยาทไทยนะคะอ่าคุณครูคิดว่านักเรียนคนเก่งของคุณครูก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะและก็เป็นการถือวัฒนธรรมอ่าถือสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยด้วยนะคะกิจกรรมของครูเปิ้ลวันนี้นะคะให้นักเรียนทำอ่าทำอะไรให้ทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่หกสิบสี่กิจกรรมนะคะที่สามค่ะเขียนอธิบายเกี่ยวกับมารยาทที่คุณครูกำหนดให้นะคะอ่ะทำทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะคะแล้วถ่ายส่งคุณครูมานะคะอ่าวันนี้คุณครูเปิ้ลไปก่อนสวัสดีค่ะ